สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น เป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค สังกัดกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง ตั้งอยู่บนศาลากลางจังหวัดขอนแก่น หลังเก่าชั้น 1 ถนนศูนย์ราชการ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น มีภาระหน้าที่เกี่ยวกับการกำกับตรวจสอบ อนุมัติการเบิกจ่ายเงิน ให้คำปรึกษาด้านการเงิน การคลัง การบัญชี และการพัสดุ แก่หน่วยงานของรัฐ ติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณของจังหวัด จัดทำรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังประจำจังหวัด และจัดทำรายงานประมาณการเศรษฐกิจ ลักษณะและปริมาณงานที่ให้บริการตามภารกิจของหน่วยงานได้แก่ งานบริการ One Stop Service หน้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์จำนวน 3 งานได้แก่ 1. ให้คำแนะนำการลงทะเบียนผู้ใช้งานในระบบ EGP เช่น หัวหน้าหน่วยสำนักงาน หัวหน้าเจ้าหน้าที่ ผู้ค้ากับภาครัฐ 2. ตรวจสอบการออกหนังสือรับรองบำเหน็จค้ำประกัน และ 3. สอบถามข้อมูลโครงการตามนโยบายรัฐบาล โดยจัดให้มีเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการ One Stop Service และเปิดให้บริการในวันเวลาราชการโดยไม่หยุดพักเที่ยง และเปิดให้บริการนอกเวลาราชการในวันหยุดราชการ วันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลา 18:30 น.ถึง 16:30 น.เพื่อดำเนินการจ่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับตัวแทนจำหน่าย ที่รับสลากกับสำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น 2. งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน ได้แก่ การให้บริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงาน ผ่านศูนย์ข้อมูลข่าวสารอิเล็กทรอนิกส์ของราชการสำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น ที่เว็บไซต์ศูนย์ข้อมูลข่าวสารอิเล็กทรอนิกส์ของราชการสำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น 3. งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านเว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่นแบบออนไลน์ โดยผู้รับบริการสามารถกรอกข้อมูลผ่าน Google Form และเดินทางมายังสำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น มีระบบขนส่งสาธารณะที่สามารถเดินทางเพื่อติดต่อกับสำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่นได้อย่างสะดวก ทั้งหมด 9 ช่องทางได้แก่ รถสามล้อเครื่อง รถสองแถว รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง รถจักรยานยนต์ รถยนต์ ผ่านแอปพลิเคชัน Grab ด้านสถานที่สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น มีป้ายบอกทิศทาง หรือตำแหน่งในการเข้าถึงสำนักงานอย่างชัดเจน มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้รับบริการเป็นสำคัญ เช่น ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ พระภิกษุสงฆ์ ณ จุดให้บริการชั้น 1 มีทางลาดด้านข้างศาลากลางทั้ง 4 ด้าน มีที่จอดรถคนพิการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ มีห้องน้ำและประตูสำหรับคนพิการ มีการติดแถบเตือนให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน และได้จัดให้มีกริ่งสำหรับกดเรียกเจ้าหน้าที่ ณ บริเวณบันไดทางขึ้นศาลากลาง โดยเจ้าหน้าที่จะมาให้บริการภายใน 3 นาที สำหรับจุดบริการ One Stop Service จัดให้มีช่องทางพิเศษรถเข็นคนพิการ มีโต๊ะให้รถเข็นคนพิการสามารถเข้าได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง มีที่นั่งสำหรับคนพิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ และพระภิกษุสงฆ์ และมีที่นั่งเพียงพอสำหรับผู้มารับบริการ มีแผนผังงาน ขั้นตอนการให้บริการบริเวณจุดบริการ One Stop Service และมีจุดก่อนเข้าสู่จุดบริการ เพื่อคัดกรองแยกประเภทเรื่องที่จะขอรับบริการตามสีบัตรคิว ที่สอดคล้องกับสีป้ายของแต่ละกลุ่มงาน มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน เจ้าของงาน หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ และช่องทางการติดต่อ ณ บริเวณจุดให้บริการอย่างชัดเจน บริเวณพื้นที่ต่างระดับหรืออันตราย มีการติดแถบเตือนให้ระมัดระวัง สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีแสงสว่างเพียงพอ โดยได้รับรองมาตรฐานจากสำนักงานพลังงานจังหวัดขอนแก่น มีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น น้ำดื่ม ชา กาแฟ ปากกา ดินสอ แว่นตา และร่ม มีโทรทัศน์ให้ผู้รับบริการได้รับชมข่าวสาร มีบริการสัญญาณ Wi-Fi ฟรี คอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้นข้อมูล มีห้องน้ำภายในบริเวณศาลากลางจังหวัดขอนแก่นที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ ที่สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น ได้รับมอบหมายจากจังหวัดขอนแก่น ให้เป็นผู้ดูแลรักษาความสะอาด โดยแยกเป็นห้องน้ำหญิง ชาย ผู้พิการ และผู้สูงอายุ ซึ่งเพียงพอต่อผู้มารับบริการ มีระบบการประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการ One Stop Service ในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกผ่านเครื่องแท็บเล็ต มีการกำหนดเขตพื้นที่ปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะ มีการจัดภูมิทัศน์ที่เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจให้กับผู้รับบริการ มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งมีการดำเนินการตามมาตรการประหยัดพลังงาน เพื่อให้บุคลากรของหน่วยงาน ตระหนักถึงความสำคัญ และรู้คุณค่าของพลังงานไฟฟ้า จนทำให้สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น ได้รับการรับรองสำนักงานสีเขียว Green Office ประจำปี 2566 ระดับดีเยี่ยม จากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม เกณฑ์ที่ 2 เกณฑ์ด้านคุณภาพ ด้านบริการได้จัดทำแบบรับฟังความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ที่มีต่อสำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 เพื่อนำผลสำรวจมาจัดทำแผนพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการทำงานให้ตรงตามความต้องการของผู้รับบริการ และมีการจัดทำรายงานผลการสำรวจความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น มีระบบการแจ้งเตือนการให้บริการและระบบติดตามสถานะผู้รับบริการผ่านช่องทางปกติและช่องทางดิจิทัล สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น ได้นำผลการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการที่สำนักงานคลังจังหวัดจัดเก็บเอง และที่กรมบัญชีกลางจัดทำผลสำรวจ มาปรับปรุงงานบริการเพื่อให้งานบริการมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น กรณีเกิดข้อร้องเรียนสำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่นสามารถแก้ไขเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ได้ตามระยะเวลาที่กำหนด และสามารถยุติเรื่องได้ การติดตามการดำเนินงานจากการให้บริการ ได้มีการทบทวนแผนบริหารความต่อเนื่องของหน่วยงานให้เป็นปัจจุบัน สามารถรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน มุ่งเน้นการนำระบบ e-service รวมทั้งเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ โดยมีแผนรองรับการปฏิบัติงานในสถานการณ์ฉุกเฉิน Emergency Operation Plan หรือ EOP มีการวิเคราะห์ความต้องการกำลังคนของหน่วยงานที่เหมาะสมกับปริมาณงาน โดยจัดทำเป็นแผนกำลังคนมีการสร้างแรงจูงใจแก่บุคลากรนอกเหนือจากการประเมินเลื่อนเงินเดือน โดยจัดทำโครงการคลัง Work and Be Happy ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2566 และ 2567 เพื่อสร้างความผาสุกและความพึงพอใจแก่บุคลากร สู่การเป็นองค์กรแห่งความสุขและองค์กรคุณธรรม สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น มีเจ้าหน้าที่ที่มีทักษะในการให้บริการ ครอบคลุมเรื่องที่สำคัญ โดยสามารถตอบคำถามพื้นฐานให้กับผู้รับบริการได้ แก้ไขและรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ และมีการสื่อสารและช่วยเหลือผู้รับบริการด้วยไมตรีจิต โดยมุ่งสู่การให้บริการสู่ความเป็นเลิศ Excellent Service โดยแบ่งเป็น 3 ด้านได้แก่ การพัฒนาด้านบุคลากร People มีการประเมินวิเคราะห์คุณภาพและบุคลิกภาพ และนำผลการประเมินมาเพื่อเรียนรู้และปรับปรุง การพัฒนาด้านกระบวนการ Process มีการให้บริการเบ็ดเสร็จในจุดเดียว One Stop Service การพัฒนาด้านสถานที่และสิ่งแวดล้อม Place มีการจัดสถานที่และสิ่งแวดล้อมเพื่อให้มีความเหมาะสมต่อการให้บริการที่จะช่วยให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกรวดเร็ว สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น มีนวัตกรรมที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย 1. ด้านเร่งรัดการเบิกจ่าย มีระบบติดตามสถานะใช้จ่ายเงินงบประมาณของจังหวัดขอนแก่น ภายใต้ชื่อ KKN FDS 2. ด้านการจัดซื้อจัดจ้าง มีเครื่องมือตารางในการคำนวณระยะเวลาการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งจะช่วยให้หน่วยงานของรัฐสามารถวางแผนการจัดซื้อจัดจ้างได้ 3. ระบบการตรวจสอบการอนุมัติบำเหน็จค้ำประกัน เพื่อให้ส่วนราชการผู้เบิกบำนาญและผู้รับบำนาญที่ประสงค์ขอหนังสือรับรองบำเหน็จค้ำประกัน สามารถตรวจผลการอนุมัติได้ทันที โดยไม่ต้องลงทะเบียนใด ๆ สามารถติดตามผลการอนุมัติผ่านเว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น จึงพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center ที่มุ่งเน้นบริการให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดแก่ผู้รับบริการ